ふーん。
เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็จะมาแก้มือกันอีกครั้ง <laughs> จะบอกว่า ตอนนี้ก็มีอยู่ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้าโลนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าถ้าโชคดีก็การันตียี่สิบห้าใช่ไหม เออมันก็เจ็ดสิบห้าอ่าเจ็ดสิบห้าก็จะได้ทอง แต่ถ้าดวงซวยนะครับผมมันก็มันก็อาจจะลากยาวผมเคยเห็นคนที่แบบ แย่จัดๆเลยก็ซัดไปแปดสิบ แปดสิบห้าอะไรเงี้ยก็มีแบบกว่าจะได้การันตีนี่ลึกจัดเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เราก็จะมาดูกันว่า อันตัวผมเองนั้นนะฮะมันจะเกลือถึงขั้นไหนนะครับผมไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมคลิปนี้น่าจะสั้นเพราะงั้นเรามาเปิดกันเลย อยากได้มากนะฮะ go เห็นไหม ความเกลือน่ะมันไม่เข้าใครออกใคร ไปยาวไปยาวไปข้ามไปเลย ถ้ามันจะม่วงซะขนาดนี้ เรียบร้อยครับผมได้แซบมาอีกแล้วหนึ่ง นะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามันก็ต้องไปกันแบบรัวๆเจ็ดสิบ เนี่ยมันก็เป็นซะอย่างเงี้ย มันก็เป็นซะอย่างเงี้ย โอ้ยอ่ะซาโปมาอีกโอเคตามไป เจ็ดสิบแล้วใช่ไหมของผมนี่เจ็ดสิบแล้วใช่วะ กดไปยี่สิบเลยดูประวัติก่อนนะ ชักไม่แน่ใจว่ะ ตึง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  สิบอ่ะเจอผาด เจอผาดอยู่นี่ เพราะงั้นก็ อันนี้สิบสิบห้าห้าสิบใช่ไหมเมื่อกี้กดไปยี่สิบก็เป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ด มา เปิดทีละใบ เจ็ดสิบสอง ไม่มาข้ามเลย เจ็ดสิบสาม ข้ามไปก็ยังไม่มาอีกดี เจ็ดสิบสี่ ข้ามไปยังไม่มา การันตีเจ็ดสิบห้า อะไรมันจะพอดี พอดีเป๊ะๆขนาดนั้น จะว่าดีใจมันก็ดีใจเลยนะ แต่แบบ พี่ครับ พี่จะให้ผมการันตีทุกรอบเลยมันก็ไม่ได้ปะวะ ไม่คิดว่าจะให้โชคกับผมบ้างเลยเหรอครับผม นี่กูเจ็ดสิบห้าทุกดอกเลย และเจ็ดสิบห้ารอบที่แล้วก็เจอผาด เฮ้ย ได้มาพร้อมกับหมดเนื้อหมดตัว และรอบหน้าอะไรมา รอบหน้าเซเลมาเหรอ โอ้แม่เจ้า แต่เขาได้ข่าวมาตามลุ่มแม่น้ำมาว่า ถ้าจะให้ เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าจะให้จริงหรือมันเขาแรงๆหน่อย มันต้องมี อี หนึ่ง ไม่ก็อันนี้ใช่ไหม ต้องมี อี หนึ่ง ไม่งั้นก็ต้องมีไลท์โคนประจำตัว ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่มีนะฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะ แค่ได้ตัวมานี่ก็ลากเลือดแล้ว ได้แล้วจริงลู อัพเวล ไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ย และ light cone จะใส่อะไรก็ไม่รู้ light cone ประจำตัวก็ไม่มี จริงๆ ยาวไปยาวไป สี่สิบ ห้าสิบ โอ้โห ต้องไปเก็บอันนี้ก่อนอีก ก็มาสุดได้แค่นี้ฮะ light cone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  ใช้อะไรเดีย เอ่อ เมื่อ เอช พี ปัจจุบันของผู้สวมใส่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical จะเพิ่มขึ้น กับอันนี้อะไรเนี่ย ทำให้ damage ผู้สวม เอ้ย ทำให้ผู้สวมใส่ สร้าง damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูเป้าหมาย ที่มีเปอร์เซ็นต์ เอช พี ปัจจุบันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เหรอ อ่า อันนี้อะไรอ่ะ ทำลายล้าง ทำให้การโจมตีปกติและ skill ต่อสู้ของผู้สวมใส่ สร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสาม ดาว สี่ดาวก็ไม่มีให้ใส่ สี่ดาวให้ใส่อะไรอ่ะ นี่เหรอ ทำลายล้างนี่เหรอ ทำให้การปน อันนี้มันสามดาว สี่ดาวนี้ ก็เป็นว่าเดี๋ยวค่อยมานั่งไล่ปั้นอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ในที่สุดก็ได้มาสักที คือ ไหนวะจัดทีมจัดทีมไว้ก่อนเลย จัดไว้ก่อนเลย เอาทีมไหนดีทีมนี้ออก จริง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  ต้องมีฮิลต้องมีบัฟ แล้วก็ เอาตัวไหนดีอะ ลดเกาะไหมแล้วก็นี่ไหม หรือเพล่า เพล่าดีกว่า นี่ อ้าวไม่ใช่ นี่มันเฮอต้าไม่ใช่พีล่า ผิดตัว ไหนวะโอ้โหเพล่า นี่ ทีมนี้เลย ปั้นอีกสองตัวครับผมไส้แตก โอ้ยตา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 ย โอเคครับผมก็ในที่สุด ในที่สุดในที่สุดในที่สุด เราก็ได้ จริงเขาเรียกเขาต้องเรียกชื่อเขาว่าอะไรนะมันจริงลู่หรือจริงหลิว L I U ผมอ่านว่าจริงหลิวแล้วกัน ในที่สุดเราก็ได้เธอมานะครับผมนี่ skill
静脈停止。
ใช้แล้วก็เดินไปดิ ใช้แล้วก็เดินไปดินี่ไง มาและและและเดินมาตรงที่มันไม่มีอะไรจะทำลายด้วยนะ นี่ไงเจอแล้ว ฟีดไง แล้วก็ตี ติดแช่แข็งนี่ไง อย่างเท่ ไหนดูสิ
諸悪退散。
เจอมาขายซัง
おや、手の施しようがないわね。
นี่ เอาเลเวลเอาเลเวลสี่สิบมาตีจะรอดไหมวะเนี่ย <laughs> ตีก็สองร้อย
月光を剣とす。
นี่เปลี่ยนแล้ว skill มาฟุบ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 อย่างเท่แต่ไม่แรง
一気に片付けましょう。
เพราะกูยังไม่ได้ up แล้วจะแตกไหมล่ะตัวทำ damage ตีได้แค่นั้นอ่ะเอื้อเอื้อเอื้อนั่นแหละเรียบร้อยไปออกล่าถอยกูจบ เพื่อ โอเคครับพอใจละหมดสิ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มี ตอนนี้ก็ขอตัวไป ปั้น เอ่อคุณภรรยาสุดสวยของเราก่อนนะฮะตอนที่ยังไม่เปิดตาก็จะใจดีหน่อยนะครับเปิดตามาแล้วก็จะโหดดุดันนิดหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
危険。